ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่าเสีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านขออนุญาตใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับสำหรับเรื่องที่เพื่อนสมาชิกวิรัตพิมพนิชขออนุญาตเอานามท่านได้ยกขึ้นมาปรึกษาหารือประเด็นที่ผมต้องการที่จะปรึกษาหารือท่านประธานต่อเนื่องก็คือจากคำพูดของท่านประธานเองครับโชคดีที่ไม่เป็นระเบิดท่านปรานครับ สถานที่แห่งนี้ควรจะเป็นสถานที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับวัตถุทุกชิ้นสิ่งที่นำเข้ามาสู่ตรงนี้ต้องได้รับการตรวจสอบทั้งหมดธ้าประธานมีหลักฐานว่าไอ้กล่องนมนี้มันมีอายุเมื่อห้าปีที่แล้วเลยสันนิษฐานว่ามีคนเอามาค้างไว้สันนิษฐานว่าอาจาจะจาการก่อสร้าง เป็นเรื่องที่ต้องตามไปแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านประธานสิ่งแปลกปลอมนั้นดะหล่นมาจากฟ้าถ้ามันเป็นระเบิดจริงอย่างท่านประธานพูดนะครับอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนทีม่มานั่งอยู่ข้างบนพวกเราที่อยู่ตรงนี้ท่านอย่าคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะคนยุคนี้เนี่ยมันคิดสั้นมากวันน้มาตรฐานมาตรการให้ความปลอดภัยสูงสุดสถานแห่งนี้เนี่ยควรจะต้องยกขึ้นมาพิจารณา ผมกับเรียนฝากธปรมทานไปครับว่าอย่างไรเนี่ยถ้าจะให้มีมรกมมีผลเนี่ยกรรมธิการกิจการสภาน่าจะรำเรื่องนี้ไปศึกษาพิจารณาว่ามันมีจุดอ่อนมีช่องโหว่จุดตรงไหนอย่างไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือไม่ข้อมาคับที่เราเขียนไว้ในข้อมาคับการประชุมเนยเราพอเพียงไหมในการที่จะรักษาความเรียบร้อยรักษาความปลอดภัยถ้ามันไม่พอแก้ไขไหมจะได้ถึงปฏิบัติกัน ฝากท่านประธานจริงๆครับเพราะว่าผมสะดุ้งตอนที่ท่านประธานว่าโชคดีที่ไม่เป็นระเบิดตอนแรกไม่คิดมากครับพอม,มานั่งตรองดูแล้วเนี่ยแม้แต่ขวดน้ําหรือกระป๋องหรือแก้วที่เพื่อนสมาชิกถ,ถือเข้ามาแทนประธานครับถ้าเกิดเขาคิดร้ายกับเราเนี่ยเขาติดอะไรไว้ในแก้วน้ําตรงนั้นเนี่ยกระป๋องตรงนั้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกถือมาเองนะครับแล้วกดรีหมดปั้งเข้ามาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น พราะนั้นมาตราการความปลอดภัยสูงสุดต,ต้องมีนะรรท่านประธานประมาทไม่ได้ล่าเลยไม่ได้ครับถ้าสภาแห่งนี้เนี่ยปีห8ปบื้มขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างจบนะครับและสุดท้ายรรท่านประธานครับถ้ามันจําเป็นต้องเขียนในข้อบังคับไปยกร่างไปแก้ไขขาา้อบังคับให้กิจการสภาเข้าไปดูให้เข้าไปดูแต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอญาตกรับเย็นรรท่านประธานด้วยความเคารพนะครับขาา้อบังคับนี้ผมมีส่วน พวกเราตรงนี้มีส่วนที่จะเขียนขึ้นมาแต่ว่าข้อบังคับฉบับนี้ใช้ไม่ได้กับสภาแห่งนี้เลยในหมวดว่าด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับในสภาแห่งนี้ผมไม่โทษสมาชิกครับผมโทษท่านประธานครับถ้าท่านประธานเคร่งครัดปฏิบัติตามข้อบังคับนี้อย่างชัดเจนเพื่อสมาชิกไม่มีใครกล้า ที่จะไปละเมิดข้อบังครับ,รบแต่เนื่องจากมีการปล่อยปละละเลยจะโดยเจตนาจะโดยเกรงใจหรือโดยไม่รู้ผมไม่ทราบแต่ประธานปล่อยปละละเลยเนี่ยสภาแห่งนี้มีแต่ความวุ่นวายใครใครทำอะไรทําจะเรียกว่าตามอำเภอใจก็ถูกใช่นะครับท่า,านประธานฝากด้วยความเคารพอย่างนีน้ผมไม่อยากจะให้เพื่อนสมาชิกมีความดาาเดือนมาขัด มาเครืองกับผมแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันสถานแห่งนี้เราต้องใช้เครื่องมือให้เป็นต้องใช้ข้อมักับให้เป็นเพื่อประโยชน์โดยรวมครับขอบพระคุณนะขอบคุณครับผมเรียนกับคุณหมอนะครับที่ที่ที่ผมพูดว่าดีที่มันไม่ใช่ระเบิดเนี่ยผมพูดจริงนะเพราะก็อย่างที่คุณหมอว่าแหละครับถ้ามันเป็นวัตถุอันตรายเนี่ย สิ่งที่มันไม่คาดฝันและสิ่งที่เราไม่ปรารถนามันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีกับสภาแน่นอนนั้นผมผมไม่ได้พูดเล่นครับผมพูดจริงๆพูดเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าระบบรักษาความปลอดภัยของสภาเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันกําลังมีปัญหาอยู่หรือไม่นะครับซึ่งก็จําเป็นที่จะต้องไปดําเนินการต่อไปในเรื่องของความปลอดภัยผมเชื่อว่าท่านสมาชิกเข้ามาที่สภาเนี่ยอย่าง เมื่อสักครูน่นี้คุณครูมานิตก็ได้บอกไอตัวไม้กัน้นที่จะกั้นให้รถของสมาชิกเข้ามาเนี่ยมันก็เปิดทุกคันนะครับแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องของความปลอดภัยของของของสภาของพวกเราท,ที่ที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาผมผมเข้าใจทางเจ้าหน้าที่ดีนะครับเพราะว่าสภาเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับมอบมาก็เป็นหน้าที่ ที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วก็เป็นภารก